แล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไป แล้วก็กะหล่ำลงไป ไปก่อนค่ะ กินข้าวกัน โอ้โห มีแต่หมูทั้งนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิม ตี 5 แล้วค่ะ มาทำกับข้าวกินกันเลย ผัดหมู อ๋อ ผัดผักกาดดอง ผักกาดดองไทยใหญ่นะคะ ที่บางคนเขาจะเรียกกันว่า กิมฉี กิมฉี <laughs> กิมฉีไทยใหญ่ เพราะมันเปรี้ยวมาก อันนี้ดองไว้นานมาก ดูสีค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เปรี้ยวมากเลย ก็เลยผสมกับกะหล่ำปลีนิดนึงค่ะ แต่บางท่านก็ผัดแต่ผักกาดดองแล้วก็แค่หมูแค่นั้นเองค่ะ แต่ส่วนตัวมู มูก็ชอบเนาะ ชอบใส่นิดนึงค่ะ แล้วก็มีแต่หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมสักสามกลีบค่ะ หอมแดงสักหัวหนึ่งค่ะ หอมแดง แล้วก็หมูสามชั้น ซอยบางๆ แล้วก็ไปผัดกันเลยค่ะ มีแต่น้ำตาลค่ะ ปรุงรสก็น้ำตาลนิดนึง เพราะว่าอันนี้เปรี้ยวมาก ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ไปกันเลย โอเค แล้วก็ผัดหอมแดงกระเทียมลงไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่หมูเราลงไปเลย ว้าว หมูสามชั้น โอ้โห โอ้โห ไฟบางๆ อร่อยหอมหอม โอเคค่ะ หมูเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็ใส่ผักกาดดองลงไป แล้วก็กะหล่ำลงไป สุดๆ อร่อย หอมหอม มาค่ะ เราก็ปรุงรสกันค่ะ น้ำตาล ใส่ลงไป โอ้โห ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว ผงปรุงรสค่ะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด โอเค แล้วก็ใส่เกลือค่ะ โอเค มีแต่หมูค่ะ โอเค เราก็ปรุงรสไปเรียบร้อยแล้ว ดูสิคะ มีแต่หมู เด้ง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  หมูสามชั้น นี่หมู โอ้โห น่าทานมากค่ะ โอเคค่ะ สุกเรียบร้อย ไปทานข้าวกันเลย หอมหอม หมูสามชั้น ผัดผักกาดดอง สุดๆ เลยค่ะ ไปกันค่ะ กินข้าวกัน โอ้โห มีแต่หมูทั้งนั้นค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หน่อยนะคะ พี่เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ไปทานข้าวก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันเลย โอ้โห